คลิปนี้เราก็จะพามาล่องใต้กันนะครับ ก็มาวัดที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยนะครับ วัดวิสัยไตรรัตนารามนะครับ อยู่ที่หมู่1ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมือง จังหวัดชุมพรนะครับ ก็ มาหาเลขก็ว่างั้นนะครับ ตามดูเลยครับว่าจะได้เลขอะไรวันนี้นี่ครับ นำทีมโดยคุณนุช ซูซูกิปทุมครับมาเข้ามาถึงในวัดก็ ต้องมาสักการะบูชาพระพุทธรูปก่อนนะครับ ตรงหน้าเจดีย์เนี่ยครับ ก็ ทำไมถึงต้องมาก็เพราะว่า ขอแล้วได้เลยต้องมาครับ ต้องล่องมาจากกรุงเทพนะครับ มา ที่ชุมพรครับ นี่ครับ เราก็มา แก้บนว่างั้นเถอะ มากับลูกสาวสองท่านนะครับ เราก็มาสักการะพระพุทธรูป หน้าเจดีย์ก่อนนะครับ เจดีย์ก็ ไม่รกเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ ก็จะมีเรือครับ มีเรือแล้วก็มีศาล หลวงพ่อนะครับ สักการะได้ครับทุกที่ครับ ทุกที่ศักดิ์สิทธิ์หมดครับ นะครับ เราก็มาขอพรกัน มากันแต่เช้าครับ ช่วงเช้าก็คนยังไม่เยอะมากก็ จะโล่งหน่อยสบายครับ วัดสะอาดครับ ไม่รกเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ แล้วก็ มาทางด้านหลังของเจดีย์นะครับ ด้านหลังของเจดีย์ เราก็ถ่ายให้ดูครับ บรรยากาศ รอบองค์เจดีย์นะครับ แต่เขาห้ามขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างชำรุดนะครับ ขึ้นไปก็จะอันตรายได้ เขาก็เลยกั้นเอาไว้ ไม่ให้ขึ้น นะครับ บรรยากาศโดยรอบขององค์เจดีย์นะครับ นะครับ มีป้ายห้ามขึ้น ตรงทางขึ้นก็จะเป็นพญานาคนะครับ มาสักการะบูชาได้ มีป้าย บอกรายละเอียดไว้ครับ วิธีบูชา ขอพรนะครับ ก็มาขอกันได้ครับที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ครับ นะครับ เป็นองค์พญานาค ทางขึ้นบันไดนะครับ นะครับ มี คาถาไว้ให้ แต่ไฮไลท์ของเราก็คือนี่ครับ มาขอพร มาขอตัวเลขกับเสือ ได้แน่นอนครับ วันนี้เรื่องลือเลยครับ ใครมีโชคมีลาภมาขอได้ครับ นี่ครับ คุณนุชกำลังขอกันอยู่ครับ ขอกันจะๆขอดังๆ เนี่ยครับ และที่สำคัญมีเนื้อมาถวายด้วย ฉะนั้นงวดนี้ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวดูท้ายคลิปครับ มีเลขเด็ดแน่นอน ใครมีโชค ได้แน่นอนครับนี่ครับ มันจะมีไหให้เราล้วงนะครับ ก็ล้วงมาแล้วครับ ก็ลุ้นกันเลยครับ เลข3ตัว งวดที่กำลังจะออกนะครับ ดูกันเลยครับ ตาดีได้ ตาร้ายก็ได้
ชัดนะครับ
นี่ครับ เลขนี้เลยครับ ชัดไหมครับ แล้วก็มีจุดธูปด้วยนะครับ เล็งเลยครับ ชอบเลขไหนแทงเลขนั้นนะครับ ก็ทางขึ้นจะมี ร้านของชาวบ้านมาขายของนะครับ ก็แวะอุดหนุนกันได้นะครับ มี แล้วก็มีนี่ผลไม้ มีทุเรียนสวน ของชาวบ้านเองครับ เอามาขายถูกมากครับ ลูกละ100 กว่าบาท
เอาลูกไหนอะคะ
2 ลูกยักหน้าแล้วครับ เอาแน่นอน
แก่จัดมากเลยค่ะ
ทุเรียนไม่พลาด โดน ครับ ลูกละ150กับ200 กว่าบาท จัดทั้งคู่เลยครับ ก็ระหว่างทางกลับ ก็แวะ ทานร้านอาหารข้างทางนะครับ ก็ อาหารใต้ครับ มาแล้วก็ต้องลองครับ นี่ครับ ข้าวยำแกงใต้ แวะทานได้ครับ อร่อยทุกร้านครับ ร้านข้างทาง ทำยังไงพูดหน่อยสิ
ตักมาแค่ถ้วยเดียวพอหมดแล้วไปเอาใหม่
ลาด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 
เพราะว่ามันคือข้าวยำ
แล้วก็เอ้ยบีบมะนาวก่อน
เราก็ ต้องเอามายำ
บีบมะนาวเข้าไปหน่อยเพิ่มรสชาติ
น้ำลายไหลอะสิ
เป็นอาหารของทางใต้นะครับ ถ้าเกิด คนภาคกลางก็จะไม่ค่อย
แล้วก็
ได้ลิ้มรสอาหารแบบ ชาวใต้นะครับ มาแล้วก็ต้องจัดครับนี่ครับคลุกให้เข้ากัน
อันนี้ไม่ได้อยากจะกินผักกันหรอกนะสั่งมาเพื่อซดน้ำมัน
ตักให้ผู้ชม
ก็สีสันน่ารับประทานดีครับ
กินสักคำสิ
เป็นข้าวยำ นะครับลองทานครับ แล้วก็ระหว่างทางก็แวะ หัวหินครับ มาแวะร้านอาหารที่หัวหินครับบรรยากาศ ดีครับลมแรงหน่อย ครับฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง แล้วก็ เมนูที่เรานำเสนอครับนี่ครับ
นี่เสียงสองไม่มีเสียงแหบเลย
กุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยครับร้านนี้ของอร่อยหลายอย่างแล้วก็มีหอยนางรม
แหบ
นะครับบรรยากาศดีครับ สาวๆก็ถ่ายรูปเล่นกัน ก็เห็นป้ายนี้แล้วก็ปวดหัวไม่รู้จะไปทางไหนดี ยังไงแล้วเจอกันครับ